ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่ใน map Toilet Tower Defense นะ วันนี้ผมก็จะมาสอนลงด่านใหม่นะ ก็ไปกันเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ด่านใหม่แล้วนะ เอ้ย แล้วก็เดี๋ยวเดินไปด่านใหม่เลยนะ ตอนนี้ก็อยู่ด่านใหม่แล้วนะ ก็เราก่อนอื่นก็ลง green laser ก่อนนะ วางไว้ตรงนี้นะ โอเค ต่อไปก็วางซันต้านะเดี๋ยวรอเงินให้ครบก่อนนะ ตอนนี้ก็เงินก็วางได้แล้วนะ เราก็วางวางซันต้าตรงนี้นะ หรือคนมีที่วางก็ดี ที่วางดีๆก็วางตรงนั้นนะฮะ โอเค เราวางให้ครบ3ตัวเลยนะ แล้วก็อัพกรีนให้เป็นเวล2นะ เดี๋ยวรอเงินก่อนว่าเอาอัพซันต้าให้เวล2ก่อนนะ แล้วก็ค่อยอัพกรีนตะกี้พูดผิดนะโอเค รอเงินก่อนนะเราก็อัพเป็นเวล2นะ แล้วก็อัพซันต้าเป็นเลเวล3นะ อัพซันต้าเวล3ทั้งทุกตัวเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็ wave 9แล้วนะ ต่อไปก็วาง Clock Spider นะ1ตัวนะ อันนี้วางนะครับเพราะเผื่อมันหลุด โอเค แล้วก็ลบนะ แล้วก็อัพ Clock Spider เป็นเวล2แล้วไปอัพซันต้าฮะโอเค แล้วก็รอตังนะ โอเค แล้วก็อัพซันต้าเป็นเวล5นะ1ตัวนะ เอ้ย2ตัวนะ แล้วก็รอเงินให้ แล้วก็ไปอัพตัวสุดตัวอีกตัวหนึ่งนะฮะ ให้เป็นเวล3เอ้ย เวล5โอเค แล้วก็อัพเป็นเวล3นะฮะ เอ้ย เวล6นะฮะ พูดผิด โอเครอตัง ตอนนี้ก็ 4,000 แล้วก็อัพ spider ฮะ เป็นเวล3นะ ได้ตีแรงขึ้นนะ โอเคแล้วก็อัพซันต้า ให้เป็นเวล6ทุกตัวนะ โอเค แล้วลองเงินนะเราไปอัพซันต้าเป็นเวล7นะ ให้อัพเวล7ทุกตัวนะ เดี๋ยวรอตังก่อนนะ แล้วก็อัพซันต้าอีก2ตัวนะ โอเคอัพครบแล้วต่อไปก็อัพ คอกสไปเดอร์นะ ให้เวลตันนะ คอกสไปเดอร์มันตันอยู่ที่เวล4นะ โอเครอตังยาวๆเลยนะ โอเคตอนแล้วก็วางตัวที่2อะ วางตรงนี้สักประมาณ โอเคแล้วก็ค่อยอัพแล้วก็อัพให้เวลตันนะฮะตัวที่2นะฮะ โอเคแล้วก็อัพให้ตันไปแล้วเราวางตัวที่3นะ อันนี้ก็วางตรงนี้ให้ครบมัน10ตัวนะแล้วก็วางด้านหลังมัน3ตัวหรือเท่าไหร่นี่แหละ โอเคนะแล้วก็ ตอนนี้ก็เวฟ21แล้วนะ โอเคยาวๆแล้วฮะ โอเค ตอนนี้ก็ได้เงินมา 8,000 แล้วก็อัพให้ตันเลยนะ อัพ Clock Spider ให้ตันนะ ต่อไปก็วางอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วก็อัพให้มันตัน นะ โอเค รอเงินนะ แล้วก็ รอเงินหมื่น แล้วก็อัพให้ตันเลยนะ มันตันอยู่ที่เวล 4 นะ ตอนนี้ก็ wave ที่ 27 แล้วนะ แล้วก็วาง Clock Spider ยาวๆเลยนะ โอเคนะ ก็วางด้านหน้าครบ 10 ตัวแล้ว ก็ต่อไปก็วางด้านหลังนะ เดี๋ยวรอเงินให้เยอะๆก่อนนะฮะ โอเค เราวางด้านหลัง 3 ตัวนะ โอเค รอเงิน โอเค ตอนนี้ก็ได้เงิน 7,000 แล้วก็อัพให้ตันนะ แล้วก็วาง Clock Spider อีก 2 ตัวนะ เอาในบั๊กจมดิน โอเค หายแล้ว แล้วก็อัพให้ เราลองเงินก่อนนะ โอเค 6,000 แล้วก็อัพให้ เวล 3 นะ แล้วก็รอเงินนะ รอ wave ต่อไปนะ โอเค ก็ 8,000 แล้วนะ ก็อัพให้ตันนะ โอเค แล้วก็วางตัวที่ 3 นะ โอเค รอเงินนะ โอเค รอ wave ที่ 34 ก่อนนะ ถึงจะได้เงินเยอะ 5,000 แล้วนะ โอเค แล้วก็อัพให้ตันนะ แล้วก็ขาย Green Laser ทิ้งนะฮะ แล้วก็วางด้านหน้าอีก1ตัวนะ วางให้ครบตัว ให้ครบ15ตัวไปเลยนะด้านหน้า ให้ครบมัน โอเคแล้วก็อัพให้ตันเลยนะ อีก2ตัวก็วางไว้ด้านหลังอีก วางด้านหลังนะ เผื่อ ตัวเลือดเยอะมันหลุดมาด้านหลังนะเลยวางให้มาอีก2ตัวนะ โอเค ก็อัพตันเลยนะ เหลือตัวเดียวฮะ แล้ววางด้านหลังเหมือนกันนะ โอเคตอนนี้ก็เวฟที่40แล้วนะ แล้วก็ อัพตัวซันต้าให้ตันนะ โอเคก็รอยาวๆเลยนะ ตอนนี้ก็เวฟ43แล้วเหมือนตัวใหญ่จะออกมาแล้วนะ มาดูกันว่า คอกสไปเดอร์มันจะฆ่าตัวใหญ่ตายเปล่าฮะ โอเค รอนะ ก็รอดูนะว่าจะหลุดไหมฮะ โอเคตัวใหญ่ออกมา2ตัวนะ3ตัวนะ โอเคก็ชิวๆนะ คอกสไปเดอร์แบบแรงมากเลยนะ damage 12,000นะ ถ้าวางเยอะๆน่า จะชนะนะ ตอนนี้ตัว toilet ตัวใหม่ก็ออกมานะ โอเคตอนนี้ก็ wave ที่46แล้วนะ ตอนนี้ก็ชิวๆนะ ไม่มี toilet หลุดไปด้านหลังนะ โอเค เหมือนจะ คอกสไปเดอร์น่าจะใช้ดีนะถ้าลงโหมดธรรมดาใน wave 50นะฮะ น่าจะรอด โอเคแล้วก็ขายซันต้านะฮะ เรามาวางด้านหน้านะฮะ3ตัวนะฮะ มันได้ช่วยดา ไม่ใช่ โอเค แล้วก็อัพให้ตันนะ3ตัวเลยนะ เดี๋ยวหาที่วางก่อนนะ โอเค ตอนนี้ก็เว็บ 48 แล้วนะ อันนี้น่าจะถึงวันเว็บที่ 50 นะฮะ ด่านนี้นะ ตอนนี้ก็ 49 แล้วนะ ตัวเลือดเยอะๆ เริ่มมาแล้วนะ ตอนนี้น่าจะชิวๆอยู่นะฮะ เหมือนตัวกิจจะออกมาแล้วก็ไม่กี่วิก็ตายแล้วนะ ตอนนี้ก็เวฟที่ 50 แล้ว เวฟสุดท้ายนะฮะ ตัวบอสจะออกมาแล้วนะ โห ออกมาเยอะมากเลยตัวถือโล่ แล้วก็ตายเรียบร้อย อันนี้ก็ปู่วิทย์ที่ อันนี้ปู่วิทย์ออกมานะ ใช่เปล่า โอเค บอสก็ออกมาแล้วนะ มาดูกันว่าจะรอดไหมฮะ เหมือนตัวดีเจน่าจะเลือดเยอะน่าดูเลยนะ เหมือนแมงมุมตัวด้านหลังน่าระยะไม่ถึงนะ โอเค ถึงแล้วนะ เลือดประมาณ 16 ล้านนะ โคตรเยอะเลยนะ โอเค ตอนนี้เลือดเหลือ โอเค น่าจะตายแล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็ชนะเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ กดไลค์กันคนละ 2 ไลค์นะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ